หัวหน้าห้องนี่คือหัวหน้าห้องลอกการบ้านในตั้น ลอกทุกอย่าง
ไม่ได้ลอกการบ้านลอกลอกเวลาทำในโรงเรียน
ลอกอะไร ลอกลอกเวลาสอบหรือเปล่า
ไม่ลอก แต่ให้เพื่อนไปถามเนตัน
ไม่ลอก เอาไปถามได้ไงเวลาสอบอ่ะเวลาสอบอย่าให้เพื่อนลอกข้อสอบ ให้เพื่อนลอกข้อสอบตายสิในตั้น
เนตันปิดบังข้อสอบเลย
ไม่ใช่ปิดลูกบอกว่าอย่ามาดูไม่ได้ถ้าจะแอบดูนะในตั้นอย่าให้อย่ายื่นให้เห็นแต่ว่า ก็ช่วยเหลือทางอ้อมมาลูกคือคือหมายความว่า ทำเฉยๆอ่ะไม่ได้เหลียวมองดูว่าอ่ะนี่ลอกนะยังไม่ต้องบอกอ่ะลูก คือหมายความว่า ถ้าจะให้เพื่อนเห็นก็ได้แต่เราไม่ได้ยื่นให้เห็น อ่าถ้าเขาจะแอบดูเขาก็มีความผิดเอง แต่เราอ่ะไม่มีความผิดหรอก ใช่ไหม
คือเราไม่ผิดใช่ไหมถ้าเขาแอบลอก
ใช่เขาลอกอ่ะเขาเราไม่ได้ยื่นให้เขาลอกเรายื่นให้แค่เราแค่อยู่บนโต๊ะเราถ้าเขามาแอบดูล่ะเราไม่เราก็ไม่ต้องปิดหรอกเฉยๆ
แล้วเราแล้วถ้าครูเห็นว่าเขาแอบลอกเราอะ
แต่เรา ก็ครูก็ทำโทษเขาเราก็ไม่โดนทำโทษ แต่ถ้าเรายื่นให้เขาดูเลยอย่างเงี้ยเราโดน การทำข้อสอบ
โดนกับเขาอะ
ครับโดนกับเขาอันนี้ท่านเก่งวิชาอะไรลูก
อังอังกฤษ
อังกฤษละอะไรอีก
คณิต
คณิตละอะไรอีก อังกฤษคณิตละอะไรอีกเหรอ
วิทย์ที่เกี่ยวกับ อวกาศ
วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับอวกาศตอนนี้เรียนเรื่องอวกาศหรือเปล่า ไม่ได้เรียนเรื่องอวกาศเลย
ปสี่ได้เรียนแต่ในตันเก่งเรื่องนั้นมาก
เหรอ เก่งเรื่องอวกาศเหรอ
ใช่เก่งมากเลย
เก่งมากแล้วก็พี่ปสี่ถามเหรอ
ไม่ได้ถาม
เหรอแล้วเวลาเรียนพิเศษด้วยกัน
ไม่รู้เลยพี่ปสี่อ่ะ
พี่ปสี่
ครูแบงค์ยังบอกว่าเนต้ายังรู้ว่าพี่เขาอีกอ่ะ
อืมเรื่องจักรวาลเนี่ยนะ
ใช่รู้หมดแล้ว รู้อนาคตด้วย
อนาคตว่าไง
อีกหลายล้านล้านล้านของล้าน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 ปีอ่ะ
จะเป็นยังไง
บืดบิด
อะไร
ชิดลี
ล่ะแล้วแล้วคุณครูว่าไงถูกต้องหรือเปล่า มันจะมืดมิดเนี่ย
ไม่อ่ะ หมายถึงอนาคตที่ที่ว่าย่อๆให้ก็คือ
อนาคตมืดมิดเหรอ
หลังจากดวงอาทิตย์ระเบิดคือดวงอาทิตย์กลายเป็นดาวแคระขาวแล้วดวงอาทิตย์ก็จะกลายเป็นดาวแคระดำ
โอ้ยถ้าดวงอาทิตย์ระเบิดเราจะเอาความร้อนจากไหนเนี่ยตอนที่ทุกวันนี้เราเอาความร้อนจากดวงอาทิตย์
ตอนนั้น ตอนนั้นเราก็กะตอนนั้นโลกก็กลายเป็นเศษอุกกาบาตแล้ว
เหรอแล้วเราจะไปอยู่ไหนกันน่ะ ยากอะเดตัน
เราไม่เกิดใหม่แล้วน่ะ
ไปเกิดใหม่ตรงไหนดาวอะไร
เราไม่เกิดใหม่แล้วเพราะในปีหลังจากดวงอาทิตย์ตายก็ไม่มีดาวอะไรเหลืออีกต่อไปแล้ว
ไม่มีดวงดาวสักดวงเลยมันระเบิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอใครเป็นคนคำนวณเนี่ย
ก็หลัง จากดวงอาทิตย์ระเบิดดาวดาวดาวในระบบสุริยะก็โดนปล่อยตัวเพราะ
เพราะอะไร
ดวงอาทิตย์แรงโน้มถ่วงมันต่ำเกินไปแล้วอะ
อืมถ้าดวงอาทิตย์ระเบิดแล้วดาวผู้อื่นๆจะเป็นอะไรอ่ะ
คือ โดนดวงอาทิตย์ดูดเข้าไป
โอ้โหดวงอาทิตย์มันมีพลังแรงถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ดาวแคระขาว ที่เขาเรียกว่าดาว ดวงอาทิตย์หลังระเบิด
อื
เมื่อเวลาดวงอาทิตย์หลังระเบิดมันจะปล่อยดาวดาวแก๊สยักษ์ไปก่อนแล้วค่อยดูดดาวที่มันอยู่ข้างในหรือว่าดาวคานเพราะว่าตอนนั้นโลกเราก็กลายเป็น
ม เศษธุลี
เศษอุกกาบาต
โลกเราก็เป็นเศษผงธุลี ใช่
ไอ้อุกกาบาต
เป็นอุกกาบาตไปละอุกกาบาตก็จะปลิวไปอยู่ดาวอื่นใช่ไหม
ไม่ได้ปลิวมันจะปลิวไปแบบ ปลิวไปเลยอ่ะแล้วหลังจากนั้นแล้วหลังจากนั้นดวงอาทิตย์ก็จะกลายเป็นดาวแคระดำคือไม่มีความร้อนเลยอีกต่อไปจะเป็นแค่ดาวแคระ
ก็ใช่ ปลิวไปเลย โอ้ อา
ดวงอาทิตย์ที่มันเป็นดวงอาทิตย์ที่มันอันเล็กๆอ่ะแล้วมันจะเป็นดวงอาทิตย์แคระขนาดเท่าโลก
อืม อันนี้อีกกี่พันปีเนี่ย
หลายล้านของล้านปี
โอ้ยใครคำนวณไว้เนี่ย นักวิทยาศาสตร์คนไหน
ไม่รู้คิดปลายซ้ายชีวิตสดใสบอกทุกอย่างเลย
อืม อืม อืมเหรอ
แล้วเราก็หามาได้ด้วยนะอนาคตเนี่ยและอีกไม่นานจะไม่เหลือดาวอะไรเลยนอกจากดาวแคระขาว
อืม อืม
และหลุมดำ
อืม เหรอ
เช่นมันจะเหลือดาวแคระขาวเช่นดาวแคระแดงดาวแคระน้ำตาลดาวแคระส้มและดาวแคระน้ำเงิน
โอ้โห